สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูเบลล่าอีกครั้งในชั่วโมงเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่เรื่องระบบสุริยะค่ะ ระบบสุริยะที่เราจะเรียนสัปดาห์นี้คือเรื่องดาวยูเรนัสค่ะยูเรนัสเป็นดาวลำดับที่ 7 ของระบบสุริยะจักรวาลนะคะ คือดาวที่อยู่ถัดจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 7 ค่ะ ดาวยูเรนัสเป็นดาวที่ใหญ่ลำดับ 3 รองลงมาจากดาวพฤหัส แล้วก็ดาวเสาร์ค่ะ แล้วก็ดาวยูเรนัสนี่แหละเป็นดาวที่ใหญ่เป็นลำดับที่ 3 จากทั้งหมดในระบบสุริยะจักรวาล มีการค้นพบค่ะนักเรียนจากยานอวกาศที่ชื่อ Voyager 1 Voyager 1 ค้นพบว่าบริเวณดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด 27 ดวง เราอยู่บนโลกที่คุณครูบอกเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว ดวงจันทร์ของโลก มีบริวารเพียงหนึ่งดวงคือดวงจันทร์ใช่ไหมคะ แต่ดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์ทั้งหมดที่อยู่รอบๆดาวยูเรนัส 27 ดวง แล้วก็มีการค้นพบ ว่าดาวยูเรนัสมีวงแหวน แต่วงแหวนบางๆ เห็นไม่ชัดเหมือนกับวงแหวนของดาวเสาร์ ดาวยูเรนัสมีวงแหวนทั้งหมด 10 ชั้น แต่วงแหวนของดาวยูเรนัสมันจะไม่ชัด มันจะเห็นบางๆ ไม่เหมือนกับวงแหวนของดาวเสาร์ที่เห็นชัดเจนค่ะ ต่อไปก็มาถึงดาวดวงสุดท้ายของระบบสุริยะค่ะ ดาวดวงนั้นก็คือดาวเนปจูนค่ะ ดาวเนปจูนเป็นดาวลำดับที่ 8 ของระบบสุริยะจักรวาล เป็นดาวดวงสุดท้าย ลักษณะพิเศษของดาวเนปจูนก็คือเป็นดาวที่หมุนตะแคง ดาวดวงอื่นหมุนกลมหมดเลยวงกลมหมดเลย แต่ดาวเนปจูนเป็นดาวที่หมุนตะแคง หมุนวง โคจรรอบดวงอาทิตย์ ในรูปแบบของการหมุนตะแคงค่ะ แล้วมีการค้นพบจากยานอวกาศ Voyager 1 ค้นพบว่าที่บริเวณดาวเนปจูนจะมีวงแหวนเหมือนกันค่ะนักเรียน จะมีวงแหวน 5 ชั้นบางๆ แต่มันเห็นเป็นสีดำทำให้เราซึ่งอยู่บนโลกไม่สามารถมองเห็นวงแหวนของดาวเนปจูนได้ค่ะ ดาวอีกดวงหนึ่งค่ะนักเรียนซึ่งนักเรียนควรจะรู้จัก แต่เป็นดาวที่เมื่อปีพศ 2541 นักดาราศาสตร์เขาตัดดาวดวงนี้ออกจากระบบสุริยะคือดาวพลูโต เป็นดาวที่อยู่ถัดจากดาวเนปจูนออกไป เมื่อปีพศ 2541 สำนักงานดาราศาสตร์โลกเขาก็ตัดดาวดวงนี้ออกจากระบบสุริยะจักรวาล เนื่องจากว่าเมื่อมีการค้นพบแล้วพอส่งยานอวกาศเข้าไปใกล้ๆสำรวจแล้วปรากฏว่าพลูโตมันไม่ใช่ดาว มันเป็นแค่กลุ่มแก๊ส แล้วก็กลุ่มดาวเล็กๆ กลุ่มแก๊สที่รวมตัวกัน เขาก็เลยตัดดาวพลูโตออกจากระบบสุริยะจักรวาล ดาวพลูโตจึงไม่มีชื่อเหลืออยู่ในระบบสุริยะจักรวาล เหลือเพียงเป็นดาวเคราะห์น้อยค่ะ ซึ่งสัปดาห์หน้าเราจะได้เรียนว่าดาวเคราะห์น้อยคืออะไรค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องดาวยูเรนัสและดาวเนปจูน ต่อไปก็มาถึงภาระงานค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูให้นักเรียนเขียนข้อมูลพื้นฐานของดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม เฉพาะที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ในหน้า 224 กับ 225 เขียนลงไปในสมุด เขียนเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มในไลน์ให้ถูกอัลบั้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ